ว่าตั้งแต่ตอนที่เราลงจากเวทีจนถึงทุกวันนี้มีผิดคิวไหมแบบวันนี้ฉันนอนน้อยแล้วฉันหมุนผิดข่าวคราวที่เจอมาเป็นไงบ้างสภาพจิตใจ
วันแรกนี่ก็คือแบบมีน้ำตาอยู่ แต่คือสู้
เอะอะต้องเอาลาตินมงจริงหรือเปล่าตัวเล็กดูไม่เป็นลาตินหนูลบคำสบประมาทตรงนี้ยังไงบ้าง
ปีนี้จะไม่เอาเรื่องเครียดมาสุมในเวทีมิสแกรนด์
ถ้าปอเปี๊ยะมาก่อนเวลาก็จะไม่ใช่ปอเปี๊ยะนะคะ <laughs> มาสายตามเดิมค่ะ
Y si se pone de espalda es porque quiere po, toma, dale, toma.
พี่ณวัฒน์ดีใจด้วยสื่อมวลชนมากันเยอะมาก
ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณน้องปอเปียะด้วยขอบคุณพี่ๆดูสิเยอะมา
เยอะ
ก เยอะมากๆสาธุขอบคุณทุกคนนะครับก็พยายามเต็มความสามารถ
โควิดทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ ค่ะ
พยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นพยายามทำให้ทุกอย่างมันไม่หมดกำลังใจ
ค่ะ
พยายามทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถไปต่อได้แล้วก็อยากให้ประเทศไทยไม่รู้สึกซึมลงไปทุกวันทุกวันอะไรคนก็รู้สึกเอ้ยทำไมมันเบื่อจังเอาแหละ1 เดือนเต็มๆของน้องปอเปียะมานั่งเฝ้าหน้าจอหรือจะไปเฝ้าโรงแรมหรือไปเฝ้าที่ไหนก็ได้1
น่ะ
เดือนเต็มๆ Months of Beauty Queen
ดูแล้วจะต้องแบบว่าบันเทิงหายเครียดแน่นอน
บันเทิงไม่เครียดไม่เครียดรับรองได้ว่าปีนี้จะไม่เอาเรื่องเครียดมาสุมในเวทีมิสแกรนด์จะไม่มีประเด็นพูดตรงๆจะไม่มีการเมืองจะไม่มีอะไรที่มันเครียดหนักเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้สภาวะมันเครียดเกินเราจะเอาเรื่องที่เป็นแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
self confidence ของแต่ละคนเรามีไลน์ของเราแล้วว่าแต่ละคนจะ
อืม
present อะไรแต่ละคนหน้าสดจะเป็นยังไงตอน quarantine แต่งหน้าด้วยตัวเองจะเป็นยังไงกินส้มตำครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง
เออ
เอาเลยใส่พริกสัก20 เม็ดลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอยู่ในห้องคนเดียวเอาเลยเอาให้ไฟไหม้ทั้งห้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโจทย์ที่มันแบบ
ว้าว อา
มันทำให้ดูแบบ comedy ดีอะฮะสนุกสนุก
อยากรู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นเจ้าภาพคืออะไรคะ
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณนะฮะทางรัฐบาลด้วยที่อนุมัติในการจัดการประกวด
นี
อย่างแรกเล่ยต้องทำตามกฎหมายต้องทำตามที่นโยบายรัฐบาลในที่สุดเราก็ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการอย่างที่สองคือความยากลำบากในการที่จะให้น้องๆแต่ละประเทศมาถึงเมืองไทยให้ได้ 1. บางคนครอบครัวไม่ยอมเพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิด
ค่ะ
-19 มาที่เรา14 วันกลับไปที่เขาอีก14 วันเชื่อไหมแต่ละคนเนี่ยเสียเวลาทั้งหมดเบ็ดเสร็จทั้งเก็บตัวประมาณ2
อา
เดือนเพราะอย่าลืมนะครับว่าเวลาเขาบินกลับไปเขาก็ไปติดบ้านเขาอีก14
อืม
วันก่อนจะเจอพ่อเจอแม่
ค่ะ
นะฮะแล้วตั๋วเครื่องบินมันไม่มีเขาก็ต้องบินอ้อมโลกคิดดูขนาดมาจากกัมพูชาเนี่ยบินมาแค่นี้ก็ใกล้แต่มันไม่มีพรมแดนเราก็ปิด
อืม
ต้องบินไปเกาหลี <coughs> แล้วกลับมาไทยแลนด์ใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นและค่าตั๋วเครื่องบินมันจะแพงมหาศาลเพราะฉะนั้นมันตอบไม่ได้เลยว่าอุปสรรคในแต่ละคนจะเป็นวาไรตี้ขนาดไหนแต่ว่าสุดท้ายอุปสรรคก็ฝ่าฟันได้ประมาณสัก60
อา
กว่าประเทศ
โอ
<laughs> ที่เหลือ๊เธอก็มาไม่ถึงนะครับอย่างเช่นออสเตรเลียมาไม่ได้แน่ๆนิวซีแลนด์ไม่ได้เพราะ
ย
airport ปิด
อืม
ก็มาไม่ได้พม่านี่ก็ลุ้นใจขาดเลย airport ปิดโซเชียลปิดแต่อยู่ๆเขาก็ยืนยันมาแล้วเมื่อวานว่ามาได้เดี๋ยวจะหาวิธีบินไปสิงคโปร์บินไปนู่นไปนี่แล้วก็
ค่ะ
สนามบินอาจจะเปิด flight หนึ่งในเดือนนี้ ซึ่งเขาจะบินออกไปก่อน ก็สู้ๆเก่งมากให้กำลังใจ
แต่ประเทศแบบว่าที่เป็นสายแข็งที่แบบแฟนนางงามไทยจับตามองคือมากันได้ครบอยู่ไหมฮะ
ครบฮะตัวพ่อตัวแม่มาหมด
เอ้ย
หมายถึงฟิลิปปินส์ใช่ไหม เวเนซุเอลาโคลัมเบีย
ลาติน USA
โอ้ลาตินมันแน่นเลยฮะลาตินนี่แปลกนะฮะไกลมากแต่มาแน่น ไม่ยอมครับวาระนี้เป็นวาระแห่งโลกเขาบอกนะฮะ World Crisis of Beauty Queen เขาบอกต้องมาฮะก็คอยเป็นเจ้าภาพต้อนรับด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวในแลนด์มาร์คต่างๆ ที่สำคัญในกรุงเทพได้หมดแล้วครับ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปพบคณะรัฐบาลด้วย
คำถามสุดท้าย
ครับ
มีคนบอกว่าพี่ณวัฒน์น่ะเอะอะต้องเอาลาตินมงจริงหรือเปล่ามีสเปคตายตัวอยู่แล้ว
เอาจริง ๆ ไม่มีแต่ว่าลาตินมักสวยกว่าคนอื่นตลกไหม
กายหยาบก็ได้เนาะ
ข้างนอกเขาได้หมดอ่ะบางทีเนี่ยข้างในเราไม่รู้อ่ะเราอยู่กับเขาเดือนหนึ่งบางทีแบบเฮ้ยเราก็คอยตามหลายๆคนก็คิดว่าลาตินรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงมงเก่งเพราะเขาเป็นลูกผสมไงเขาเป็นผสมระหว่างชนชาติ Spanish กับชนชาติที่เป็นอเมริกาใต้ มันจึงเป็นลูกผสมเหมือนคนสเปนทำไมถึงสวยนะเหมือนคนฟิลิปปินส์ทำไมถึงสวย เพราะฟิลิปปินส์เองก็เป็นเมืองขึ้นสเปนผสมผสานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นอายของสเปนผสมลาตินมั่วๆกันแบบนี้มันออกมาแล้วมันได้ยินดีหมด มันจึงมีหน้าตาที่เป็นอาวุธ
ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ
อย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับ
ได้เลย อยู่กับคนที่แบบว่า full turn จนได้เข้ามาอยู่ในทีมนะคะ เคยนับไหมว่าตั้งแต่ตอนที่เราลงจากเวทีจนถึงทุกวันนี้สื่อให้หมุนกี่รอบแล้ว
นับไม่ไหวจริงๆค่ะนับไม่ไหวเลยบางทีก็5รอบ7รอบบางทีโบนัสพี่ขออีกได้ไหมก็บางทีไป13รอบซึ่งนับไม่ไหวจริงๆหนูก็โอเคหมุนเลย
แล้วโบนัสเคยแบบว่ามีผิดคิวไหมแบบวันนี้ฉันนอนน้อยแล้วฉันหมุนผิดอย่างเงี้ยหมุนเอียง
ไม่มีค่ะเพราะเรา professional
โอ้ยชอบมากเลยอ่ะคือมีทักษะในการเต้นเหมือนกับลีลาศมาก่อน
ใช่ค่ะมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โบนัสหมุนได้ดีและทรงตัวได้ดีไม่ล้มค่ะใช่
ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราเนาะ
ใช่ค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่มัดใจกรรมการได้เลยแหละ
อย่างน้ำเขาก็แบบว่าเปลี่ยนวิกแบบวันละ3ทรง
ใช่ค่ะก็จะสังเกตได้เลยว่า5คนก็จะมีจุดเด่นของตัวเองแต่ละ5คนเลยไม่ซ้ำกัน
ใช่ออยก็เน้นเปลี่ยนชุด
ใช่มีเปลี่ยนชุดอินดี้ก็จะมาสายแฟชั่นเลยพี่พัชชาก็จะเป็นสวยแบบดาราของโบก็จะเป็น skill อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ละคนก็จะมีจุดเด่นไม่ซ้ำกันเลยนั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะฝากถึงทุกคนนะคะที่จะมาประกวดในปีนี้หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอค่ะ แล้วก็งัดมันออกมาแล้วก็จะได้เข้ารอบแบบพวกเราทั้ง5คน
นี่คืออีกหนึ่งผลงานนะคะของคนที่แบบว่าสู้ยิบตาสู้จนนาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะดับเครื่องชนค่ะ
ไม่เอาให้มันรู้กันไป
ใช่ สู้ตายคือไม่มีอะไรต้องเสียแล้วค่ะบนเวทีก็คือไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรต้องเสี่ยงอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลย
อยากรู้ตอนนี้พี่ชายเป็นไงบ้าง
พี่ไฮก็สบายดีแล้วก็มีผลงานนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของพี่แบงค์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งปิดกล้องภาพยนตร์ไปนะคะ ก็แต่ว่าต้องรอดูว่าจะได้ฉายเดือนไหนค่ะ
เกลียดตัวเองมากเลยจู่ๆก็ถามถึงพี่ชายเขา
ไม่เป็นไรค่ะ รักน้องรักพี่รักพี่แล้วก็ต้องรักน้องด้วยนะคะ
พี่สวัสดิ์เป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ว่าชื่นชมทั้งพี่ทั้งน้องเลย ต่างคนต่างแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
support ซึ่งกันและกัน จะบอกอะไรกับนางงามที่เขาแบบเตรียมตัวจะประกวดในระดับจังหวัด เพื่อจะประกวดเวทีใหญ่เข้าทีมเหมือนกับเราบ้าง
ค่ะก็โบนัสก็เคยผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะบอกให้ทุกคนเต็มที่นะคะ ใครได้ก็ดีใจด้วย ใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อค่ะยังมีอีกหลายจังหวัดให้เราไปลงหรือ ถ้าใครยังไม่ได้ก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้ว่าเราผิดพลาดตรงไหน แล้วก็นำไปปรับปรุง โบเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของทุกคนค่ะ
นี่และเนี่ยคือโบนัสนะคะรองอันดับที่
รองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2020 ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Y si se pone de espalda porque quiere toma, dale, toma.
ก็ต้องสัมภาษณ์แบบแอบๆนะคะ เพราะว่าบอสของคุณกำลังแถลงข่าวอย่างซีเรียสเลย
ใช่
จริงๆตอนนี้บรรยากาศมันเครียดไปหมดเลยในเมืองไทยมีวิธีคลายเครียดยังไงบ้างคะแบบง่าย
ๆ เปิดช่องออยจอยมีค่ะ
ๆยูทูบเบอร์ตกงานกันเป็นแถวแล้วนะคะ เพราะว่า
ฝากร้านหนึ่ง
ฉันดูคลิปทำผมเธออยู่
จะได้ไปลอนมหาสมุทรกันนะคะ จริง ๆ นะแบบว่าวิธีการคลายเครียดมีหลายอย่างมาก มาดูมิสแกรนด์ก็ได้ นี่การจะประกวดแล้วเชื่อว่า เอาหน้าแอบเข้ามา
เอ้ย
Welcome to Thailand
ทำผมนานไหมคะตรงนี้
บอกเลยว่าทางจริง ๆ ทางทีมงานคือแบบแปะแปะเสร็จเลย
สวัสดีค่ะ พัชชา พัชชาพลอยเดือนดาวหลวงรองอันดับ2มิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
รู้ไหมว่าโกโก้เขาบอกว่าชอบชื่อมากพัชชาพลอยเรือนดาวหลวง
หรอ
น้องพลอยพัชชาพลอย
พลอยพัชชาพลอยเรือนดาวหลวงนะคะ แล้วก็
เกลียดกันจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าจำนามสกุลเขาได้
มันนามสกุลพอพัชชาพลอยเรือนดาวหลวง
ชื่อแบบดูรู้เลยว่าต้องเป็นชื่อของคนสวย
แล้วหนูสวยไหม
สวยสิตำนานแบบว่าขวัญใจจังหวัดเชียงราย แล้วก็เป็นนางเอก
สวย
ช่องวัน
ไม่ได้เป็นนางเอกเดียวนะแม่
เป็นอะไรด้วย
อย่างอื่นด้วยก็ได้ เราได้หลายบทบาท อาจจะเป็นนางร้ายด้วยก็ได้
ตกใจนึกว่าจะบอกว่าเป็นพระเอก
ไม่เป็นนะพระเอกนัดดาวเหรอ
เพราะว่าเคยเห็นใส่วิกผมสั้น
อ๋อใช่เขามีแฟนคลับแบบ
หล่ออยู่
หล่ออยู่หล่ออยู่แปลว่าอะไร
หล่อค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ล่าสุดได้รางวัลเป็นรองอันดับหนึ่งใช่ไหม
Tourism Queen ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาจะจัดแยกกัน แต่ว่าปีนี้เรื่องด้วยโควิดเขาก็เลยเอามารวมกันหมดเลย
แสดงว่าไม่ใช่เป็นรองอันดับหนึ่งแล้วสิคะว่าถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเทคนิคในการประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้คืออะไร
ตั้งใจมั่นใจ
มีวินัยตรงเวลามีความรับผิดชอบ แค่นี้เลย
หลายๆคนน่ะต้องเคยบอกว่าอุ้ยหนูเป็นมิสแกรนด์ไม่ได้ตัวเล็กดูไม่เป็นลาตินหนูลบคำสบประมาทตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็เราก็สามารถแต่งหน้าได้ไหมแม่เอาพูดถึงถ้าตามหลักความจริงอะต่อให้หน้าเกาหลีเราก็แต่งหน้าช่วยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการประกวดทุกอย่างเขาก็ต้องเอาความตั้งใจของเราแล้วก็ความรู้ที่จะตอบโจทย์กับเวทีนั้นๆเพื่อที่จะให้สมกับตำแหน่งที่เราจะได้มา
นี่ แล้วหนูทำไงถึงสวยอ่ะอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเทสผู้ชายไทยเลยนะ
เข้าคลินิกเลยค่ะง่ายๆแม่ไม่ต้องคิดเยอะๆพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ดีอยู่บ้างก็เข้าคลินิกบ้างอะไรบ้างเพื่อความปังปุริเย่
เอาดีๆหรือว่าแบบว่าเป็นมิสตำแหน่งใหญ่ระดับโลกแล้วแบบเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ย
เรียกหนูก็มาปะไดเรกหนูก็ตอบแล้วจริง
จริงเหรอ
แค่เรียกหนูก็มาแล้ว
รู้ไหมว่าพี่แอบเชียร์อยู่ พี่แบบ mention เลยหาใน story IG ด้วยโอ้ยเชียร์มากเพราะว่าชอบมากเป็นผู้หญิงที่แบบดูมีความมั่นใจอ่ะพี่ประทับใจหนูตั้งแต่ตอนที่เก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์วันแรกแล้วที่เข้าโรงแรม ที่สุวรรณภูมิใส่ชุดฟ้าอุ้ยมีความมั่นใจมากเพราะว่าน้อยคนมากที่อยากจะไปประกบกับ ภูเก็ต ตอนนั้นภูเก็ตคือเขามาแรง
ใช่
แล้วเคยจับมือด้วยกันมาก่อน
ใช่มิสแกรนด์ภูเก็ต
นี่
ใช่แล้วหนูเป็นรองอันดับ2มิสแกรนด์ภูเก็ต
แล้วตอนนี้เราเป็นนางเอกแล้วเราจะวางแผนทำยังไงให้แบบอยู่ในวงการบันเทิงแล้วแบบอยู่ไปนานๆแล้วคนรักเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ก็ทำตัวดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม นะคะแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยต้องคิดเยอะๆแล้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แค่วงแคบๆมันอยู่วงกว้างแล้วตอนนี้ก็คือทำตัวให้ดีที่สุดแล้วก็พี่วัดให้ทำอะไรก็ทำ
นี่ก้าวเข้าไปในช่องวันเขาขึ้นชื่อเรื่องที่ว่าเป๊ะมากเรื่องละครผู้กำกับแบบต้องเนียบมากอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
สุดๆไปเลยค่ะคุณแม่ <laughs> ไม่คือตอนแรกเนี่ยก็คือห่างหายจากการเล่นละครไปนานมากแล้วก็ด้วยความที่พอลงจากเวทีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีงานนู้นงานนี้มาเรื่อยๆมันก็เลยไม่ได้มีเวลาไปเรียนการแสดงแล้วก็ผู้กำกับเรียกไป cast ได้เฉยก็เลยต้องเล่นเลย
เล่นเลย
ก็เลยวันแรกนี้ก็คือแบบมีน้ำตาอยู่แต่คือสู้
เป็นน้ำตาในบทหรือเปล่าหรือว่า
น้ำตาจริงเลยค่ะแม่
<laughs> ชีวิตจริงหลาย take เหรอลูก
คือเหมือนแบบว่าเราอ่ะเป็นคนที่คือ ซีนอารมณ์มันเยอะแล้วด้วยความที่เราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราก็จะแบบพงโอ๊ยตายเราไม่ทำงานคนเดียวแล้วถ้าฉันไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นก็จะเสียเวลาก็กดดันแต่ร้องไห้ตอนทำงานเสร็จแล้วค่ะ แล้ววันที่2ก็คือชิลแล้วเพราะว่าเรารู้แล้ว character ของเราต้องเป็นแบบไหน
อย่าเสียใจอย่ากดดันตัวเองเพราะว่า
ใช่ค่ะ
หนูไม่ได้เป็นดารานักแสดงคนเดียวที่ร้องไห้กับ ในละครช่องวัน
คือทุกคนบอกว่าถ้าใครเจอผู้กำกับคนนี้ก็คือร้องไห้ทุกคนหนูว่าโอเคงั้นหนูไม่แปลกละหนูปกติ
ฉันเดาออกแล้วว่าใคร
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวเราจะเมากันต่อจะให้ดู detail ชุดของคุณพัชชาพลอยนะคะ ที่บ้านหนูมีมดแดงบ้างหรือเปล่าลูกทำไมขาสวยขนาดเนี้ยไม่มีรอยโดนยุงกัดมดกัดเลยอ่ะ
ทำไมแม่ มีอยู่
ชุดแบบว่าปังขนาดเนี้ยของจากที่ไหน
ดีไซเนอร์ท่านนี้ที่ได้ชุดราตรียอดเยี่ยม
เน
ในปีที่หนูประก่วดอ่ะภาพขึ้นเลยค่ะเทร
อ่ะ
น <laughs> หนูส่งให้
<laughs> ชอบการมีความส่งให้คนตัดต่อต้องขึ้นให้เป๊ะนะคะคือเขาปังมากนะคะแซ่บลืม
ค่ะ แซ่บมา
แซ่บ
เอามาลงเลยคลิปแรกจะได้ปังปุริเย่บาดาเบ้ไอโกะ
โดนตัวไหนมาคะคุณพี่โดนตัวไหนมาวันนี้
ฮะ มาไม่ได้โดนตัวไหนเลยโดน
<laughs>
กระทิงแดงหรือ M150 พูด
ย่อ
นางงามทุกคนต้องมี M100 M100 <laughs> ต้องเข้าแล้วนะคะสปอนเซอร์
ขายดีมากจะช่วงการประกวดรอดูเลยนะคะแบบ
เอาแม่ว่าไปรู้ไหมห้องหนูนี่ร้านขายเครื่องดื่มเลยนะจริงๆหนูซื้อยกลังเลยขายคนละ10
จริงๆอ่ะ
หนูเห็นนะแอบเห็นบางคนคือหิ้วเป็นลังขึ้นห้องอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบโอ้โหกักตุนไม่ไหว
บาท <laughs>
สปอนเครื่องดื่มชูกำลังต้องเข้าแล้วนะคะปี
ต้องเข้า
ต้องมาเป็นสปอนเซอร์นะคะมิสแกรนด์ค่ะ
หน้า
ใช่หน้านางเอกแต่คอก่อสร้างเคยเห็นไหม
ว้าย
คืออะไรอ่ะแม่อธิบาย
หน้านางเอกแต่คอก่อสร้าง
คืออะไรอ่ะ
ไม่คือแบบว่า
หน้าหวานแต่กินเครื่องดื่มชูกำลัง
กินเยอะไงเข้าใจไหมแบบว่าพวกพี่ๆที่เขาทำงานแบบว่าก่อสร้างเงี้ยเขาชอบกินเขา
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว อ๋อเขาต้องโดบเข้าใจแล้ว
เพราะว่าบางวันเราก็ไม่ได้นอนอย่างเงี้ย
ไม่ต้องนอน
อืม
ไม่ต้องนอนค่ะไม่ต้องนอนค่ะไม่ใช่ไม่ได้นอนไม่ต้อง
จริงเหรอ
เออเมื่อวานก็ได้นอนชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
นอน การนอนคืออะไร จริง
ต้องตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3 อ่ะ
ต้องสู้ถ้าไม่งั้นเธอจะโดนบายสี
โมเมนต์ไหนที่เชียงรายใช่ไหม
ใช่
ว้ายก็คืนที่เราได้มงไง
ไปสิสวย
ใช่
แล้ววันรุ่งขึ้นต้องทำไมฮะชุดว่ายน้ำ
บง บงบงบงเพราะว่าไม่ได้นอนก็เลยโดนบายสีสู่ขวัญหนึ่ง
บัว ใบสีในที่นี้คืออะไรเผื่อคนไม่รู้จัก
อืม
บายสีก็คือโดนด่า คือก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าอยากให้เราสู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่แฟนคลับอยากให้เราจะเป็นณตอนนั้นแต่
อืม
อ๋อ
ว่าหนูว่าไม่ไหวแต่ก็
อ๋อจากแฟนคลับเนาะ
ใช่โดนด่าหน้าเพจเลย
จริงๆนะมันสะสมสะสมสะสมทุกวันบางทีแบบมันมีวันที่มันล้าอะค่ะ
ใช่แม่มัน ล้าแต่ต้องฝากถึงสาวๆที่จะมาห้ามเหนื่อยห้ามตายห้ามท้อห้าม
ใช่ค่ะ
เคยโดนใบสียัง
ยังค่ะวันนั้นยังไม่เคยโดนใบสี
ใครนะคะที่รู้ตัวว่าจะเป็นตัวเต็งหรืออะไรเงี้ยห้ามแผ่วเพราะไม่งั้นเธอจะโดนใบสีแบบไม่รู้ตัว
แต่ขนาดนั้นเขาก็กวาดไม่ไหวแล้วนะคะเวทีสะอาดนะวันสุดท้ายอ่ะเขาก
หนูถือไม้กวาดไปด้วย
<laughs> กวาด
วาดไปสี่รางวัลเลยนะคนเดียวอ่ะ
กวาดแบบ เดินเข้าออกเป็นว่าเล่นเลยเนาะ
หนูถือไม้กวาดไม่หนูมองหน้าแม่อยู่เอ๊ะแม่แบบ มองอยู่หรือเปล่าถ้ามองอยู่โอเคอันเดินไปเอารางวัลต่อ
เออ
นะคะ
ตำนานนะคะถือว่าแบบไม่ได้เป็นคนนี้ไม่ได้ตัวเต็งแต่ว่าเข้ามาได้
ค่ะ
คนนี้ไม่ได้เป็นสเปคแฟนๆเขาบอกว่าไม่ใช่สเปคแกรนแต่ก็กวาดแล้วกวาดอีกกวาดไม่หยุด
สเปค ไม่ใช่ ใช่
กวาดสะอาดมากเวที
เราพอมีคนพูดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ถามทำไมหรอทำไมจะทำไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ทำไมหรอหน้าหวานๆอย่างฉันจะแซ่บไม่ได้หรออย่างนี้
ทำไมหรอ ดูวันนี้สิคะ
เออ
แล้วถ้า
อีกคนนึงก็เข้ามาบอกว่า
ปีหน้าก็เท่าไหร่5
เหมือนกัน
รอบปีหน้าก็ 6
ค่ะ ตีลังกาเลยค่ะ
นี่
ตีลังกาก็คือเข้าไปเลยนะเอามงใหญ่ไปเลย
กายกรรมแล้ว
<laughs> กายกรรมไปเลยจ้าแล้วมีประกวดเวทีไหนต่อไหมคะ
ของพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
34 แล้วอ่ะ
โอ้ยยังสวยอยู่เลยยังสวยอยู่
30ยังแจ๋ว
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะคุณแม่ฝากช่อง YouTube
ฝาก
ตอนนี้มีช่อง PP The Creative นะคะให้ไปติดตามกันได้
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
ก็จะมีคลิปรั่วๆหลุดๆของนางงามแบบนี้นะคะ ให้ดูแบบผ่อนคลายในช่วงแบบโควิด ช่วงแบบเครียดๆไม่ต้องมาเศร้าหง่อมแบบว่าผ่อนคลาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Y si se pone de espalda porque quiere toma, dale, toma.
อยากจะให้กำลังใจรัวๆนะคะสำหรับข่าวคราวที่เจอมา เป็นไงบ้างสภาพจิตใจ
โอเค100%กินอิ่มนอนหลับได้ปกติเลยค่ะมันไม่ได้มีอะไรแล้ว
รู้ว่าต้องโอเค เพราะว่าบ้านเขามีแต่เสียงเฮฮาตลอด
ไม่ได้เราจะแผ่วเราจะเงียบไม่ได้เราต้องเฮฮาตลอดเวลา
สไตล์การให้กำลังใจของแม่เอมพ่อเอื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มึงจะเครียดทำไม ก็ใช้ชีวิตต่อไป ก็ให้คุณแม่และทนายจัดการไปมึงพี่เอมเป็นแค่นี้เลยความพี่เอมเออรักนะกูรักรักแค่นี้เพราะเราก็รู้อยู่แล้วต่อให้ไม่พูดหนูก็รู้อยู่แล้วว่าการที่พี่ออกมาโพสต์ขนาดเนี้ยก็รักแหละแต่แค่ไม่อยากพูดหนูก็รู้
อ๋อแสดงว่าเขาก็ยังดูแลเราอยู่จนถึงขั้นที่แบบจนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่แบบว่าลงจากเวทีแล้วก็ลาหายจากกัน
วันนี้ทีมช่างแต่งหน้าก็พี่เอมจัดการมาให้หมดเลยค่ะ
โอ้ดีงามนางงามบางคนเขาแบบไม่มีที่จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยหนูมีวิธีการฮีลยังไงบ้าง
ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้จะปรึกษาใคร หนูมองว่าจริง ๆ แล้วว่าเราลองระบายกับเพื่อนเราก็ได้ ผู้ปกครองเราก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเราตัวคนเดียวจริงๆเนี่ยถ้าเป็นหนูเมื่อก่อนนะหนูจะเขียนลงไปเลยรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้เขียนเขียนเขียนไปขยำทิ้งจบเหมือนเราโยนความรู้สึกเราออกไปจากตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดหลักการที่เราจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งอะหนูว่าเราจะต้องแยกอารมณ์เป็นเรื่องๆออกไป แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีอย่างหนูเนี้ยมีพี่เอมพี่เอื้อและทีมบ้านนางงามขี้เมา support อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับหนูเพราะว่ามีอะไรหนูก็แค่โทรไปแม่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ พี่เอมกับพี่เอื้อก็ support หนูอยู่แล้ว
เฮ้ยน้ำเสียงมีความคลอคลอ
จริงๆ
ดิฉันจะมาให้กำลังใจนะ
จะร้องไห้ตลอดเวลา
โอ้แสดงว่าแบบการเป็นนางงามมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะถึงแม้ว่าจะประกวดจบแล้วเนาะมันต้องต่อสู้อะไรกับ
มันอีกเยอะนะคะหนูว่ามีหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ว่าได้มงมาแล้วจบ มันเยอะจริง ๆ ทุกคนจะมาอยู่ตรงเนี้ยหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะก็คงเตรียมพร้อมกันในระดับหนึ่งมาตั้งแต่แรกแล้วแหละเนาะ
นะคะ หนูคือคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นตำนานนะการจับมือตั้งแต่เชียงราย มาจับมือเวทีใหญ่
ก็ถ้าเกิดได้ไปอินเตอร์ก็จะจับมืออีกแต่ว่าจับคนนี้จะได้ที่หนึ่งนะ
เออ
มันอีกแล้ว
ก็คือเตรียมตัวจะส่งออกแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ต้องรอสถานการณ์โควิดค่ะเดี๋ยวพี่ณวัฒน์จะแจ้งอีกที
เพราะว่าเพื่อนๆก็เริ่มทยอยกันไปแล้ว มีพัชพลอยแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีออย
ใช่ค่ะมิสอีโคค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนน้ำ
ใช่ค่ะก็เหลือหนูกับโบนัส
มีสเปคเวทีในใจยังแบบว่าอยากไปเวทีแบบแนวไหน
ถ้าส่วนตัวเลยคือหนูอยากไปอินเตอร์คอนเพราะว่าพี่เฟิร์สหวังด้วยเพราะว่าหนูเรียนที่เดียวกันตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบบริบทเวทีด้วยอยากไปอินเดียด้วย
เฮ้ยเอาแล้วไง
ก็แล้วแต่บอสจะพิจารณานะคะ
พี่เชื่อว่าหนูทำได้อยู่แล้ว ความแซ่บความมั่นใจความสวยของหนูนะคะเดี๋ยวจะให้หนูสัมภาษณ์กับสื่ออื่นๆต่อไปนะคะเดี๋ยวพี่จะโดนปาขี้ใส่
เสื้อชมพูคนนี้หรือเปล่า
คนนี้นะคะไม่ใช่เป็นแค่สื่ออย่างเดียวเขาเป็น PD ด้วยนะคะจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์พังงาจันทบุรีแล้วก็ตรัง
ยังไงเดี๋ยวขอบคุณน้องนา น้องอินดี้
จัดการเลยค่ะเขียนข่าวเลยค่ะ
ฉันเกลียดตัวเองพี่อายุ34แล้ว
แม่หนูยังเรียกหนูสองคนสลับกันอยู่
ขอบคุณน้องอินดี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้สื่อสัมภาษณ์น้องน้ำต่อนะคะ ตอน present ชุดประจำชาติตะเกียที่เป็นแบบว่าตลาดน้ำอ่ะเสียดายเนาะเขาไม่ได้ติดไมค์ให้เธอ
ไม่งั้นจะได้ยินว่าเธอพูดอะไรหรือพูดอะไร
เธอพูดอะไรเธอพูดอะไรบ้าง
Hello everybody coconut มะพร้าวไหมคะลูกค้าขาลูกค้าขา
เธอพูดจริงๆเหรอ
หนูพูดจริงๆ
ออกเสียงจริง
พูดไม่ได้พูด
เคยเจอบอสดุปะ
หนูนะหนูก็มีบ้างเพราะว่าบางทีอาการพี่ก็จะคำว่าอาการตื่นตระหนกโดยที่แบบว่าเราแบบออกรายการบางทีเราอาจจะลืมบ้าง พิธีกรถามพัชรพลลืมเป็น
รายการสดอะไรแบบนี้
แบบไลฟ์บางทีก็มีใช่เป็นค่ะเพราะว่านอนน้อยหนึ่งตื่นเต้นประสบการณ์น้อยพูดได้เต็มปากแต่ส่วนมากแล้วว่าพี่ณวัฒน์จะไม่ค่อยดุจะบอกว่าทำแบบนี้นะตั้งสติไล่เขาเรียกว่าอะไรนะเรียงลำดับความให้ดีเพราะว่าเราก็มือใหม่แกก็สอนทุกสิ่งอย่างเลยนะ
ก็มีวิธีการสื่อสารแบบให้เราไม่เสียความรู้สึก
แต่พี่ณวัฒน์คือ genius
genius แล้วหนูโดนดุแรงสุดคือเรื่องอะไรบ้าง
ยังไม่เคยเลยนะคะแทบไม่เคยโดนดุเลยค่ะ
แสดงว่าเป๊ะทุกระเบียดนิ้ว
ไม่ได้เป๊ะแต่คือเหมือนกับว่าเราก็อาจจะระมัดระวังดีกว่า
ระมัดระวัง
ระมัดระวังกับการจะทำอะไรแต่ละอย่างอะไรเงี้ยก็จะคอยถามผู้ใหญ่ก่อนว่าทำได้ไหมทำดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการขออนุญาตเขาก่อน
มาในแนวของแนะแนวแนะนำทางแบบนี้มากกว่าค่ะ
ในฐานะที่สองคนนี้จะต้องไปประกวดเวทีระดับโลกทั้งคู่เลยเนี่ยถ้าเกิดจะต้องเอาเมนูอาหารไปให้เพื่อนทุกคนในกองเลยเป็นเมนูอาหารไทยนะจะเลือกเมนูไหน
สำหรับตัวพัชรพรคงหนีไม่พ้นไตปลาแต่อาจจะทำให้แบบว่ามันเบาที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยคือแซ่บเลยนะแม่แต่ต่างประเทศคือเขากินเผ็ดน้อยดังนั้นแล้วว่าหนูคิดว่าการที่มาที่ไทยอ่ะถ้าสมมติไม่ได้ลองอาหารที่เป็นแบบชาวไทยแบบเหมือนหนูเป็นชาวใต้แกงไตปลาคือหนีไม่ได้ยิ่งไตปลาแห้งนะแม่
ร่อยแรง
ร่อยแรงแกงไตปลาแห้งแต่ว่านั่นแหละจะทำให้แบบ เบาๆแบบโอ้โห this is fish อะไรอย่างเงี้ยแม่
นี่แล้วหนูละลูก
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเมนูที่อยากจะให้เอาจริงๆมันไม่ใช่เมนูของไทยโดยแท้กำเนิดแต่เป็นเมนูที่คนไทยชอบกิน
คือ
หมูกระทะ
ว้าย
โอเครู้เรื่อง
เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นการแบบว่ามันเป็นการที่เราได้ toxic กับเพื่อนในวงหมูกระทะจริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่แบบโอเคใครๆก็กินไปแต่ประเทศได้ แต่มันเป็นเมนูที่เราได้รวมเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยค่ะมานั่งช่วยกันปิ้งช่วยกันย่างแล้วก็ได้นั่งคุยพูดคุยกัน นี่น่าจะเป็น activity ที่ทำให้เราได้แบบพูดคุยแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
แล้วก็คีบหมูสามชั้นให้เพื่อนแบบรัวๆ
กินซะ
มั่นใจที่ตำแหน่งไหนที่เวทีที่เราจะไปอ่ะนำก่อน
หนูก็เคยบอกทุกครั้งว่าเวลาที่เราตั้งความหวังเป้าหมายตั้งไว้ให้สูงเลย ถ้าคุณตั้งไม่สูงคุณไม่ต้องมาบอกตลอด เหมือนที่การที่ประกวด Miss Grand International หนูตั้งที่หนึ่งเพราะหนูคิดว่าความฝันเราหนึ่งแล้วยังมีคนที่ support เราแม่ ถ้าสมมติเราบอกว่า ฉันไป top 10ก็พอ แล้วคนที่ตัดชุดล่ะ แล้วคนที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตัดชุด prelim ตัดชุดราตรีตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกำลังใจเขาอะมันจะไปอยู่ที่ไหนอะถ้าสมมติเราแบบเรา put ตัวเองไว้เท่านั้นเราต้อง put ตัวเองให้มันสูงๆแล้วมาดูกันนะผลลัพธ์ของมันจะเป็นยังไงค่ะ
นี่แล้วหนูล่ะคะ
ก็ต้องเป็นที่หนึ่งสิคะและเราก็อยากจะเป็น Miss Eco International เพราะว่าจริงๆแล้วออยอยากจะเป็นมงแรกของประเทศไทยที่เพราะเนี่ยมันก็ไม่เคยมีใครได้เนาะแล้วอีกอย่างเนี่ยคือการจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องตั้งความหวังตั้งเป้าหมายสิเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ เพราะว่าพอเมื่อไหร่เป้าหมายเราสูงในการกระทำเราก็จะสูงขึ้นไปด้วย
นี่
ใช่ถึงแม้วันนั้นอาจจะไม่ได้ แต่เรามานั่งย้อนดูคลิปเฮ้ยวันนั้นเราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว อย่ากักกับความสามารถของตัวเองทำให้เต็มที่ค่ะแล้ววันนี้ออยก็เชื่อว่าเราจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยกันเนาะจะทำให้คนไทยได้มีความสุขกัน
เหมือนที่ทุกคนก็ตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดในเวที Miss Grand Thailand
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็กลับไปดูคลิปที่ตัวเองประกวดอยู่ไหม
ดูค่ะดูบ่อยมาก
ดูมาภูมิใจเนาะ
ภูมิใจ
เราต้องบอกก่อนว่าหนูมาไกลมาก
ยังไงคะ
เริ่มจากปี
ถ้าบอกว่าถ้ามองไกลจะบอกว่ามาจากสุราษฎร์
มาจากสุราษฎร์
นั่งรถไฟมาจริงใช่ไหม
เวลาเขาถามว่าแบบความหวังอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกได้แต่แบบว่าหนูหวังแบบหวังที่แบบว่าไม่มีคำว่าเสียใจเลย เสียใจมันต้องเป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราไม่ได้ตอนที่ประกวดเสร็จดังนั้นแล้วว่าคุณอย่าไปบั่นทอนจิตใจตัวเองเลย เพราะว่าตอนนี้คือเราสู้ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดแล้ว สู้เพื่อประเทศไทยเรา
ใช่ใช่เพราะว่าเราได้สวมสายสะพายของประเทศไทยเราก็อยากให้ทำให้คนไทยเนี่ยได้ภูมิใจ
ใช่ค่ะ
พวกหนูสองคนคือจุดประกาย คนที่อยากเป็นนางงามเยอะมาก คนนี้คือคนที่อาจจะทีมน้อยทีมไม่ได้ใหญ่ แต่ความฝันเขาใหญ่มาก คนนี้คือคนที่แบบมุมานะประกวดแล้วประกวดอีกจนกว่าจะได้เข้ามาทีมมิสแกรนด์
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกแบบน้องๆที่อยากจะเป็นนางงาม หรือว่าเขาแบบอุ้ยเคยลองแล้วแล้วมันล้มเหลวผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยบ้างคะ
อยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเป็นการเป็นนางงาม ทุกแขนงงานเลยหนูย้ำตลอดไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเหมือนตัวน้ำเองเนี่ยปีที่แล้ว 2019 ประกวดมิสแกรนด์สุราษฎร์ไม่ได้เข้า top ไม่ได้เข้าอะไรเลยนะคะ ไม่ได้อะไรเลย แต่ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด กรุณาจับจุดว่าคุณผิดพลาดตรงไหน แล้วทีเนี้ยคุณมาแก้ปัญหานั้น ว่าทำยังไงเพื่อให้เดินเกมนำก่อนคนอื่น ทุกครั้งหนูจะเป็นแบบนี้ อย่าได้เสียใจหรือน้อยใจในเมื่อครั้งแรก2ครั้งแรก3ครั้งแรก คุณล้มเหลวทำมันใหม่ทำมันอีกรอบเป็นหนูเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จ แล้ววันที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะ proud กับมันมาก เพราะว่าคุณไม่ได้ง่ายได้มันมาง่ายๆหนูพูดแบบนี้ตลอดเลยนะ ว่าอย่ายอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรก2ครั้งแรกไม่มีใครเป็น millionaire ในค่ำคืนเดียวหรอกค่ะ
ใช่
นี่
จริงสุดยอดมาก
แล้วหนูล่ะจะบอกอะไรบ้าง
ตายหาน้ำตอบขนาดนี้ เอาเป็นว่าออยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าคือทุกคนอ่ะอย่ายอมแพ้กับมันดีกว่าคือ
<laughs>
ไม่เราเหมือน
กันจะร้องไห้เหรอลูก
ใช่แบบดีใจเพราะว่าเอาจริงๆคือสิ่งพวกนี้เนี่ยคือออยต้องบอกก่อนว่าการจะประกวดนางงามหรือการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องรักแล้วก็หลงไหลในสิ่งนั้น ถามว่าทำไมถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เรามาประกวดเนี่ยเราไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบกับการประกวดนางงามเรามาด้วยพี่ให้มาน้องให้มาอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลยนะคะออยอยากจะบอกทุกคนว่าเราจะต้องรักแล้วก็หลงไหลในสิ่งที่เราทำเมื่อไหร่ที่เรารักเราหลงไหลทุกวันมันคือ passion แล้วคุณจะทำอะไรคุณก็จะมีความสุขและความสุขนั้นนะคะจะนำพาทำให้ทุกคนมองเห็นว่าเนี่ยแหละคนที่จะมงในวันนั้นเขาจะมีความสุขที่สุดถูกไหมคะ
ขอบคุณที่ทำให้คลิปนี้มีค่ามากๆนี่ใครไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยคือพลาดมากเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยให้เคล็ดลับไปแล้วว่าการจะได้มงกุฎมิสแกรนด์หรือเข้าทีมมิสแกรนด์หรือทำความฝันสำเร็จเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ
พี่ออยก่อน
สุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวของตัวเองถูกไหม
ใช่ตามจริงแล้วว่าการที่จะประกวดนางงามหรือคุณจะประสบความสำเร็จด้านไหนก็แล้วแต่หนึ่งคุณต้องมี plan ไม่ใช่คุณแบบก้าวโดยไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเหมือนตัวน้ำเอาของพี่ออยเนี่ยเขาจะมี plan ที่ดีมาก
ใช่วันนึงแต่งตัวยังไงวันนี้เราจะเจอสปอนเซอร์คนไหน แล้วสปอนเซอร์คนนั้นน่ะสีอะไรเราก็ควรจะทำการบ้านเพื่อที่สปอนเซอร์จะได้รัก
เขาเปลี่ยนชุดวันละ 3-4 ชุด
ปวดหัวปวดหัวหาชุดเดิมไม่ได้นี่ล่านี่สมมติถ้าไปบินไปอียิปต์ไปถ่ายรูปตั้งไว้ก่อนได้นี่คือไปแล้ว คือโควิดไงไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้คือแบบจึ้งมากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะสิ่งที่สำคัญคือการเป็นตัวเอง
ใช่
อย่างน้ำ
หา character ให้เจอ
ใช่ค่ะจริงๆนะคะไม่ใช่เฉพาะการเป็นนางงามเวทีนี้ถ้าคุณไป copy character ของคนอื่นเขาจะเอาตัวคุณมาทำไมในเมื่อคุณไปก๊อปคนอื่นมาหนูพูดตลอดเลยนะเป็นตัวเองหาตัวเองให้เจอแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่น
ที่ดีที่สุด
ดังนั้นแล้ว
Best of me
คนนี้ตำนานเปลี่ยนชุดคนนี้ตำนานเปลี่ยนวิกเห็นไหมทุกคนมี character ของตัวเองกันหมดไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชุดตามเพื่อน
จะบอกว่าสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีน้ำคนที่สองไม่มีออยคนที่สอง
ใช่ค่ะ
จงเป็นคุณคนแรกและเป็นคนที่ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
โอ้ยมีค่าขึ้นมาอีกแล้วช่อง PP The Creative นะคะคลิปนี้คือคลิปที่ดีเยี่ยมมากขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเชียร์ทั้งสองคนด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะดูกันถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ปอบเปียะด้วยค่ะ
ในช่องนึกว่าจะพูดบอกว่าในช่องของคุณออยก็กดด้วยนะคะ
ออยจอยมี่
นี่ขอลากันไปด้วยนี่ได้ไหม
หมุน
ไม่เอาหมุนเบื่อแล้วลองเดินแบบเป็นแพ็คคู่ได้ไหม
ได้
5 4 3 2 1 ไปไหนอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
เย้
ติดตามนางงามทุกคลิปเลยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดิฉันอยู่กับสื่อมวลชนที่ตอนนี้นะคะ ดิฉันเรียกเขาว่าภาคไม่ได้แล้วนะต้องเรียกคุณภาค
ต้องเป็นอีภาค
เพราะว่าเป็น PD แล้วนะคะ
ค่ะ
ว้ายเกือบสู่ขีด PD จังหวัดอะไรบ้าง
พังงาบุรีรัมย์จันทบุรีแล้วก็ตราด
เริ่มมีพี่เลี้ยงแบบ inbox มาหาหรือยังว่าขอดีลได้ไหม
มี
แล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าจ่ายตังค์ให้800,000เพื่อขอมงจังหวัดเนี้ยให้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรเงินไม่มากพอ
ซื้อสักสีเราไม่ได้
ให้ดูความเป๊ะของนางงามนะคะเวลาที่เผลอเป็นไง